ตอนนี้ผมได้ข้อสรุปว่างูเนี่ยสองตัวนี่นะ คนละสายพันธุ์กันนะฮะแล้วมันกินปลาไหลตัวเดียวกันนะฮะตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันกินน่าจะกินไปประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้ว นะกินก็คือมันเอาไปแล้วคือแบ่งกันคนละครึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็มาเหมือนงูตัวเนี้ยมันกำลังรัดปลาไหล นะฮะ ปลาไหลแล้วมัน ก็คงจะกินเนี่ยนะครับ เนี่ย งัดมันขึ้นมานะ งัดมันขึ้นมาแล้วก็ดู ว่าปลาไหลเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน ผมเห็นปลาไหลเนี่ยมันโดนขาดไปแล้ว นะฮะมันขาดไปมันก็ไม่ยอมปล่อยนะเนี่ย มันรัด มันรัดแน่นเลยเนี่ย นี่คือตัวมันนะ ปลาไหลนี่หัวมันขาดไปแล้วนี่คือหัวปลาไหลเนี่ย